อ่าสวัสดีครับพี่น้องม้วนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ จะทำเมี่ยงข่า แล้วก็กับเบ้มดแดงแล้วก็ไข่มดแดงนะฮะก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่รวมกันแล้วก็ที่เห็นหลาย คนไทยหลายคนหรือว่าคนอีสานหลายคนเขาทำกินกันนะครับ แซ่บๆแต่ว่ามนไม่มีปลาร้าที่เป็นตู นะครับที่เป็นตอนๆอ่ะไม่มีมนก็เลยใส่ปลาร้าอร่อยนะครับ อืม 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 มนก็ <laughs> มนก็จะวาดตายเนาะ เมื่อกี้มนก็จะวัดตีแล้วก็พูดทั้งนานแต่ไม่ได้กดวิดีโอนะฮะพี่น้อง ไอเดือนมันก็อยู่ข้างหลังนะฮะ โอ้โหร้อยอยู่ นะเขาห้องว่าเมียงอ่าเอื้นว่าเมี่ยงข่านะครับ มนเอา มนไปเอามดแรงมาจนมือ เสียบมือเปื่อยไปหมดเลยครับ อืม เมื่อเออเมื่อพ่อหมีไม่อินหรอมีกระเทียม ใส่กระเทียมพอเขาต้องใส่กระเทียมด้วยใช่ไหมพี่น้องแล้วสมัยก่อนมนไปโคราชนะไปบ้านจีนอ่ะมนก็ไปทำกินเนาะ ต้นขาตำ อ่าในวันอ่ะก่อนนั้นนะที่เตี้ยงเขาต้องเอาต้นขาเกมาตำมามั้ง เขาต้อง ขออนุญาต อาหารก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ก็ มันก็จะใส่ ขาลงไปตำนะครับ โรมาทับผู้เย็นอ่ะ ป้อเยอะปะไหนก็ แล้วก็จะตำขาให้มันละเอียดก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยเอา มดแดงลงไปสับ นะฮะ
ไอรอนวะเฮ
ตำก่อนนะ คิดกันมา เดี๋ยวนี้ ตอนนี้มันก็จะใส่หลังจากว่ามัน ตำแบบว่า ละเอียดแล้วครับ แล้วมันก็ได้ใส่มดแดงลงไป เนี่ยมันล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่เปรี้ยวมันก็ได้ใส่โอ้ยน่าจะเปรี้ยวเกินไปหรือเปล่า อืม อืม โอเคก็ได้อืมเนี่ยที่ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อืม อันนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากินเบืองครับ เดี๋ยวมากินกันนะ ก็มากินก่อนก็ได้เมื่อเอาเอาเอาพ่วงครึ่งนั้นมา ใช้ก็เก็บไปก่อนนะมาที่นี่เรียบร้อยนะครับ
จบก็แล้วเหรอ
อันนี้คือเป็นขาอ่อนนะครับมีขาเฮือถ่ายรูปนี่นะ อืม ผ่านะนะ มันกินกับหมักหมักบ้านะฮะ อร่อยอร่อย เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยนะฮะ ไอ้เรื่องข้าวหมูเขามือเรียนนั่นนะกะกะ อ๋อมือเรียนนั่นชูบนนั่นกะ อืม อร่อยอ่ะ กะเรียนข้าวหมูมือเรียนนั่นชูบนนะกะ
เปิ่นวันโนโนกะ ซ้ำฉัน
อืมกินกับน้ำพริกปลาทู น้ำพริกอะไรก็อะไรนะฮะ หวาน อร่อยขนาด
อะไรอะ
อืมอร่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม ข้างในยังมีคนอีก
สวัสดีค่ะ
อืม ยังรู้จักทักทายเนาะ อ้าวกล้วยหลีบนะเพื่อกินอ่ะกล้วยอ่อนน่ะ
หากินถ้าได้ถ้าได้กินอ่ะ
นี่เนาะ
ว่าหาผักกับหมูว่าหาผักหมู ง่ายอย่างอ่ะ
อืม ก็มาใครกินหน้ามาเผ็ดมากเลย น้องนึง น้ำน้ำน้ำมา แล้วเสียงมันใจกำ มันใส่ชอบเป็นไหม อืม เออไปเถอะ Thank you so much. อ่ะต้นกล้วยตำแอบหลีก็ว่าต้นอ่อนนั่นแกนนั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าดีใจฮะ ต้องเหมาะต้องเบอร์
บาย
เดี๋ยวลองมันนั้น อืมอร่อยมาก อืมกันพวกมงมาเลยมันนี่แหละ อร่อย วันที่เราก็ไม่เอาวางมึงมองถู
เอหมออยากถู
ก็ไม่เอาก็ยังมาก็มันก็ก็มันก็วางมันเขาเลยอ่ะ
มาบอกอันเฮ็ดกันซะ
เออ นี่ ใช่ โอ้กินข้าวเหนียวก็ได้แน่เนาะ อืม อร่อยดิ มันเห็นยายที่กินอะไรนะ เมี่ยงข่า อ๋ออืม แล้วกินกับหมกพงพวดอ่ะผักไผ่หน้า ที่บ้านม่วนเขาเรียกว่าผักไผ่มะนาวนะฮะ ด้วยสาวเกียงเขา กินเยอะเหมือนกันชุดมากไหนลืน อันนี้กินกับผักก็ทำชูให้แบบน้ำพริกผักขี้โบน้ำพริกผักเหลือ
แต่บ่มีเอาจ้ะ
ผัดอีกอ่ะ หวานอ่ะ เออน้ำมันห้างมีอายเอ
น้ำเนี่ย
อืม
อืมเติมเจ๊กมากก็ได้
อืมว่ากิน <laughs> เอาแหละว่าให้กิน
เป็นไงน้ำเพียว
อืม พี่เก่งได้ปออะไรให้มากับตั้มกะลีเนาะ ฮัลโหล สนใจกินด้วย อันเนี้ย อืม เก่งแล้วพาไปบ้าน
ส่งให้กินก็กา แต่ไม่ว่าแอแอนี่เนี่ย
มาแล้วก็มากินก็ มาแล้วมากินก็ ก็เป็นคือกินก็กำกำ อืม อ่า สุดยอดครับพี่น้อง คือมนเรียกเรียกได้กินกันต่อนะครับมนจะไปหาผักกุดแล้วมนลาพี่น้องไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ